อ่ะมา
มา
สวัสดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวกับแม่มอนเด้อแม่มอนพาทำพากินข้าวมื้อนี้แม่มอนพาทำกับบ่ได้ทำหยังดอกเฮ็ดกับข้าวอันนี้
สวัสดีครับ ไก่
ไก
ตำหมัก่แตง
แล้วก็ตำแตงพี่น้องนี่เด้ตำแตงแล้วก็อีหยังก็
แตงโม แตงโมละ เผือกขนมเผือก
นมหวานเผือกพี่น้องเด้เผือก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 เฮ็ดน้ำหวาน
เผือก ไปกิน
เออแล้วก็แตงโมพี่น้องนี่แตงโมก็สิบ่พาได้สิเอาช้อนตักเลยพี่น้องมักกินแบบนี้
ไปกิน
มามากินพี่น้องมากินน้ำกัน เบิดสู่สู่ทุกคนเด้อพี่น้องเบิดสู่สู่ทุกคนลูกหลาน สู่ทุกคนลูกหลานแม่มอนก็มากินเบิดสู่สู่ทุกคนได้แซ่บเด้
อือหือแบบ
คืองามไปกับบ่เบิดจะเสือดอกไก่ กินไปอย่างอื่น ไก่ซื้อมามื้อนั้นก็ยังอยู่มันซื้อเย็น
จ๋าตั้งใจที่จะทำเนื้อริบอายเนี่ยสุกในอุณหภูมิไหนครับ
จริงๆจ๋าไม่อยากให้เขาสุกถึง medium rare เพราะว่านี่คือเนื้อนอกมันคือ organ วาง
กินข้าวนำกันข้าวแลงนำกันเด้อเบิดสู่สู่ทุกคน
จ๋าทอดออกมาได้เป็นแบบ rare เป็นเนื้อที่ค่อนข้างจะนุ่มมาก
มากิน
ซอสทำออกมาได้ดี ส่วนตัวที่เป็นมะเขือเทศตัว red wine jelly นะครับมันช่วยได้เยอะเลย คอนเซ็ปต์ของจานนี้เนี่ยประทับใจมาก
มาค่ะ เออเนี่ย ฮะ
สิ่งที่ประทับใจเลย
สามคนไปสิได้
อืม
นั่นคือว่าการมีเรื่องราวทำให้เราอยากรู้เรื่องราวของจ๋าลงมาอยู่ในจานนี้อย่างไรแล้วอร่อยเท่าที่จ๋าพูดไหม
มาผากเหลือมุงง มาแต่โรงพยาบาลประมาณ
สำหรับ
สองสามโมง
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่จ๋าพูด จ๋าปรุงทุกอย่างอย่างคนที่รู้จักวัตถุดิบ น้ำซุปแห้งจ๋าได้ปรุงรสเข้มข้นของความเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
จัง
และมันชูรสเนื้อสดของก๋วยเตี๋ยวขึ้นมา แต่พอถึงเนื้อเปื่อยหอมมันแล้วก็กลิ่นตุ๋นแบบเนื้อเปื่อย
กินอยู่นอกกันยุง
ชัดเจน
ยุงหลายหลายอยู่นอกเลยปบเขามากินอยู่ในเฮือน
โดยรวมแล้วเพียนชื่นชมนะในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์และรสชาติ
กินในเฮือนกัน
จ๋ารู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่
มันเอ้ามันอบ
หนูได้เอาชนะใจคณะกรรมการ
มันจะมีกลิ่นออกในห้องในห้องพี่น้อง
เอาคุย
กินอยู่ข้างในกับมัน
เอาอาหารของปอเป้มาให้เราชิมค่ะวันนี้เป้ทำเต็มที่แล้วจริงๆเป้ใส่ไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงเป้รู้สึกว่าเป้สบายใจได้เพราะว่าเป้ทำสุดความสามารถแล้วจริงๆค่ะ
กินปลาแดก กินกะปิ มันแห้ง มาหืม
อธิบายอาหารของปอเป้ให้เราฟัง ค่ะก็หนูยังอยากคงคอนเซ็ปต์ค่ะไปเที่ยวทั่วไทยด้วยอาหารของหนูและหลังจากที่ไปถึงภาคใต้แล้วเนี่ยตอนนี้เราจะไปที่ภาคเหนือและภาคอีสานค่ะองค์ประกอบแรกนะคะจะเป็นส่วนของคุยคุยซังจิ้งค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ กินกะปิมันมันในห้องอบอ้าว
ซึ่งโรยข้างบนด้วยหอมเจียวกระเทียมและพริกแห้งค่ะภาคอีสานนะคะหนูก็ได้แรงบันดาลใจมาจากซุปมะเขือค่ะข้างๆนะคะจะเป็นซอส ที่ทำมาจากเนื้อแกะ แต่ว่าหนูใส่ปลาร้าเข้าไปเพื่อเพิ่มความเป็นอีสานค่ะ และในหม้อนะคะก็จะมีส่วนของเนื้อแกะที่ได้เคลือบด้วย Herb Crust และเอาไป smoke กับฟางค่ะ ซึ่งตัวเนื้อแกะนะคะก็เป็นส่วนที่สามารถ
แม่ว่าต้องคลิปมันเป็นหยังมันจะไกลกันหลายเราบ่ค่อยได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าเฮ็ดแบบใดนะ บ่ค่อยเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง
แล้วเสิร์ฟกับซอสปลาร้าเหรอครับ
มันมีเวลา แม่ม่อนเฮ็ดงานอยู่ข้างนอก
และนี่กับปลาร้าเนี่ยมันเข้ากันไหม
ตัดหญ้าบ่ย่างไปเบิ่งกุ้งบ่ไปนี่พี่น้องเลยบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวให้เบิ่ง สมชื่อว่าแม่ม่อนพาทำน่ะทำงานพี่น้อง ออกมาทำงาน เฮ็ดบ่ได้อยู่
มาแล้วไปเอาน้ำก่อน
นี่น้ำจ้ะ
ไปล้างมือเลย
เออเออ ไปล้างมือ อืม แดง จำแดง แดงแดง เพชรยังเพชรยา แล้วกระเทียม อืม แตงโม เอาไหม
เอาครับ
มา
มาจัดมา
ตักกินโลดง่ายดีพี่น้อง เทื่อที่หมักกินหนังมันนี่คือบ่กินหนังมัน เอาไปครับ เจ้า เผ็ดเลย มันเผ็ดแต่ว่าจะจางเรื่อยใส่น้ำปลา มันบ่ใส่แบบนั้นสุดใส่บัวเอา สุดใส่บัวแล้วก็จ้ำเอาแบบนั้น อืมเอาเดี๋ยว ไก่เนี่ยน้ำหน่อยเร็ว
นะครับ เออ
อืมเดี๋ยว
อ๋อ อ้าวครับ
อืม แล้วน่ะ
อะครับแม่
อืม เจ็บแห้งเจ็บแห้งน้ำก่อน เผ็ด เคี่ยวกินเคี่ยวเบิ่งทอดกระเด็นโทรศัพท์ มักร้ายโทรศัพท์ กินแตงโมก่อน
ปุ๊บปุ๊บ
ไปไปกรุงเทพเมื่อวานเนี่ยสนุกบ่
สนุก
สนุกเนี่ย
สนุกค่ะ
จักโมง
เมื่อคืนมา
คือทุ่มหอเรื่องหือ
ตีสี่ สี่ทุ่ม
คือทุ่มคืนไง มากรุงเทพสี่ทุ่มพี่น้องมาเมื่อคืน
ขี่รถขี่รถนี่นะแม่ ขี่รถวนเวียนกันนะแม่
อืม
มันไม่รู้อันไหนไปทางไหน
เดินเขาเรื่องพี่น้องเขากรุงเทพหลงทาง ขึ้นทางด่วนขึ้นรถไปขึ้นรถมา เสียเงินตั้งเจ็ดแปดร้อย ค่าเสียทางด่วน ไปมาไปมา ตั้งแต่ ห้าโมง
ต้องหยุด
เพื่อที่ออกเพื่อที่ออกได้ฮะ สองทุ่ม ฮอดเฮือนก็ดีใจแล้วพี่น้องเลย อ้าวเกี่ยวเวียนเกี่ยวเวียนไปมาสั่นเรียกหนังมัน เฮ้ยเฮิงเข่าทีหนึ่งพี่น้อง หาทางออกบ่ได้ โอ้เปลือก แข็ง กินเหรียญโลดเนี่ย แบบมันเฮมขึ้นมากบ่มีผู้กินอีกไก่ คือแบบนี้อ่ะ ซื้อมามื้ออื่นเช้ามากกับ บ่มีผู้กิน ซื้อมาใหม่ๆแบบนี้ไข่แน่
มีคนกินเยอะ
มีคนกินเลย กินลิ้นเนี่ย นิดหน่อย
ครับ
จอยเฮ็ดจังได๋ เผ็ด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 กระเทียมมั้ยใส่กระเทียมหลาย โอ้ยแข็ง กี่โมง
มีความกรอบแม้แต่จะ ลืมเอามัสตาร์ด บอกได้เลยว่าจานนี้เนี่ยมันเป็น fine dining ที่สมบูรณ์แบบแล้วก็
แซ่บนะแม่
อืมแซ่บ
ที่สมมุติให้เป็นข้าวกันเสีย
อะไรก็บัดนี้บอกบอกแม่ว่าอะไรก่อน
แตงโม
ว่าไม่ชอบกิน
อยู่บ้านให้เว้าแต่ความลาวนำกันเด้อบัดนี้เขาบอก
นี้
เขาอยากเว้าความลาว พูดภาษาลาวกับเขาเขาบอก
มันได้อารมณ์
ว่า
เขาจะเว้าลาวแล้วบัดนี้แม่ เว้าลาวนี่เด้อว่าซั่นบอกแม่เมื่อกี้นะ
แกะเนี่ย
บอกลาวแนวแต่เอาบอกก็บอก
เอามารมควันในหม้อมันให้กลิ่นที่เรากลับไปอยู่บ้าน
ท่านบอกลาวก็กินโลด ตักกิน
ดิฉันน่ะนึกภาพตัวเองเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ ถือว่าเป็นจานที่มีความคิดสร้างสรรค์เหมือนกับอาหาร
โอ้ยเผ็ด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 พี่น้องเอ้ย
หน้าตา
เผ็ดมากเลย
อืม
การที่เราเอาอาหารพื้นบ้านแต่ละภาคมา ถ้าเราเข้าใจไม่แท้มันพักไปเลย เริ่มจากซุปมะเขือมันหอมมากมันได้เนื้อสัมผัสที่นุ่มมาก ปลาร้าเนี่ยใส่เยอะไปมันคาวแน่นี่มันกลายเป็นซอสเหมือนน้ำจิ้มแจ่วกินกับแกะหอมๆเลย แล้วเนื้อแกะนุ่มๆอย่างนี้เนี่ยพอกินเข้าไปแล้วมันเหมือนกินเสือร้องไห้แบบไม่มีมันสรุปว่าวันนี้ความคิดสร้างสรรค์
กินแบบนี้เลยแซ่บ คันเฮาสิอั่นตัดใส่จานคือบ่คัก
ออกมาเนี่ย สมบูรณ์ครับ
ช่วงตัดกินมัน
ดีใจมากว่าวันนี้เต้สามารถ
เห็นพ่อเราเห็นตะกี้อ่ะ
ที่ยกระดับอาหารไทยมาสู่ fine dining และรสชาติเนี้ยมันเป็น
ตักกินแล้วเรามันจังแซ่บ
ต้องเป็นคนไทยก็สามารถ
ก็เลยเห็ดคือเราเออแมนอยู่ได้
ได้
แซ่บอยู่
คริสคะ ยกจานอาหารของคริสมาให้เราชิมค่ะ
เอาคลิปนี้มันแม่มอนกะคลิปนี้เท่านี้ก่อนเด้อภาพอันนี้คลิปนี้กะเท่านี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะสำนี้แหละ
ครับ
เอา
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่มอนเด้อแม่มอนพาทำกดไลค์กดแชร์ให้แม่มอนพาทำแหน่พี่น้องให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจแม่มอนแหน่
ค่ะ
ขอบใจหลายๆผู้กดไลค์กดแชร์พี่น้องขอบใจจ้าขอบ